สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่กับเกม Roblox ด่าน Pet Simulator X อีกเช่นเคยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เหลืออีก100,000นะถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ100,000บ้างนะ100,000นั่นแหละ เหลือก็จะกัน100,000แล้วนะฮะที่ตอนนี้ผมก็อยู่ในที่ทำงานของผมนะครับ โดยที่ผมจะต้องไป ดูเอา แล้วไม่เพื่อน ตักไม่ได้เหรอ ตอนนี้ผมก็กำลังฟาร์ม หาอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 7,200นะครับ เอาทำไมมันสูงอ่ะ โห2 ล้านละ โอเค มีแค่นี้หรอ ที่กองเดียวที่ผมขุดไปเมื่อกี้เนี่ยนะ โอ้โหน้อยมากเลย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เฮ้ยอันนี้ก็ค่อยมีได้มากกว่าหนึ่งสักหน่อย ไปขุดไป เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยนะช่วงนี้นะท่านผู้ชม เฮ้ย ต้องการอีก80,000เท่ากับ80,000สิ80,000 80,000 6 3มีแค่ได้แค่2 กะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะพังเพื่อ billion billion เลย billion โอ้ แล้วใครสั่งมึงแล้ว ว่าจะ ใครสั่งพวกมึงแล้วไอ้สัตว์ ไอ้พวกสัตว์ แต่ก็ได้ แต่ diamond 16 อันเนาะ แล้วน้ำยาข้างล่างโคตรเยอะเลยอะ เวลาบางอันก็น้อยนะโอ้โหแต่สีแดงนี่2 ชั่วโมงนะ อันสีแดงที่มันเป็น3 อันนะ2 ชั่วโมงแล้วน่ะ415มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมัวแต่หาอยู่ กินไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม นี่ไงอันนี้ก็ค่อยดีหน่อยเว้ย ไม่ออกมารั่วขนาดนั้นน่ะ วันนี้ต้องมีเปอร์เซ็นต์เยอะแน่ๆ โอ้โหโอ้โห100% เอามาดิครับ8 4 8 billion โอ้โห 3โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเข้าไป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  billion เลย ไม่รู้นะว่า billion มันคือเท่ากับเท่าไหร่พันล้านปะ ที่จะบอกพันล้าน มึงนะ billion ผมรู้ว่ามันคือพันล้าน255จึ๊บ ฟังไป นี่แน่ พังเข้าไปพังเข้าไปจึ๊บ เอา ค้าง ค้างแล้วนะ โอเค คุณค้าง ปล่อย หมุน หนึ่งครั้งโอ้โหปล่อยก่อนไอ้สัตว์อ๋อไม่เป็นไรมันเป็นเงินหรอกฮ่า แล้วก็ได้เพชร5มันเป็น diamond แต่อย่างนั้นก็ได้ diamond 5 diamond กลางปล่อย ค้างปล่อย คูณ3 258 diamond คือแค่นี้นะ โอเค นั้นก็ไปที่ candy เสร็จค่อยดีหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพอทำงานพวกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไป ทำงานของเจ้านายอีก ทำงานของเจ้านาย candy เสร็จแล้วทำอะไร โอเคให้ดีหน่อยทำอะไร แค่2 กองเอง เอา3 กอง โอเคมีแค่3 กองฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวไปหาดู เอา เคยสั่งให้สอนให้มันไปฟังอันนี้ จึ๊บอะไรนะ69ฮะโอ้โห69 diamond นี่จะไปเสร็จแล้วเอาไงกองหนึ่งแต่ข้างในก่อนดีกว่า นี่ไงหนึ่งกองอยู่นี้กระโดด กระโดด ฟัง85 diamond ค้างปล่อย ค้างปล่อย79 diamond จะเอาใหม่ โอเค ฟังไป ฟังดิ78 diamond เดี๋ยวทำอะไรแล้วก็ไปนี้ ฟัง ค้างปล่อย เป็นหนึ่ง เมื่อกี้ผมก็ขุดไปสวนนิดนึงไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เนี่ย ไว้เป็นกองสุดท้ายใช่ไหม อะไรเพื่อนเอาอะไร จะเป็นทีมาอย่างเดียวนะผมไม่เอานะถึงแม้ผมจะชอบทีก็แต่พวกผมไม่มีอะไรให้เขาอ่ะสีตัวนี้ให้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเอาดู เพชรดิ อุ้ยที ตัวอะไรวะ เอาไหมตัวนี้ เอา ไม่ต้องเอา ก็คิดอยู่ไอ้สัสมันไม่ไอ้ตัวนี้อย่าล็อกกัน เอาล็อกไงนี้ ทำสึก เดี๋ยวเผื่อคนมันให้ไอ้ตัวทีมาอีก แต่ยังที่จะให้มันล็อกอยู่อ่ะ ไม่ให้ทำไงเอายาวเก้า diamond กันยังดีอยู่ ขุด8 diamond ผมเริ่มติดใจขุดกับไอเนี้ยแหละไอตู้เซ็กยักษ์เนี่ย แต่ไม่ได้ diamond นะ ได้ diamond น้อยเองต่อไปไปที่ทำงานของ ผู้จัดการของพวกเราดีกว่า นี่แล้วก็เพราะว่าตรงไกลๆตรงนู้นมันเป็นทางเข้า พวกนี้นะฮะ ชื่อมันก็จะอยู่ตรงพื้นเนาะ เก็บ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  เก็บ โอ้โหที่ทำงาน ของเขาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย 108 276นั่นไงที่ติดตรงนั้นน่ะเจ้าผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะท่านผู้ชม อ๋อนี่ยังมีอันนี้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น Ancient อะไรอันนี้ซามูไรครับท่านผู้ชม นี่ candy อันนี้สวรรค์อันนี้นรก แน่นอนใช่ไหมวะ อ๋อดีสวรรค์นี่นรกนี่สุสานสุสานนี่สุสานโอเค อันนี้น่าจะเป็นป่าไม้นะสีเหลืองริมสุดตรงเนี้ยน่าจะเป็นป่าไม้นะท่านผู้ชม ประตูเนี่ยมันเปิดยังไงอะอยากเปิดดูลองเปิดดูอันเนี่ย ประตูเนี่ย ท่านผู้ชมช่วยเอาเมนมาให้ผมหน่อยได้ไหมว่ามันเปิดยังไงครับท่านผู้ชม งงไปหมดแล้ว นี่คือเรนโบว์นะ นกดีกว่า ผมนกดีกว่าว่ะเป็นมันตัวเรนโบว์เลยอ่ะ แต่มันยังแรงน้อยกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้มันเป็นเรนโบว์อ่ะท่านผู้ชมนี่เป็นเรนโบว์ฮะ แต่ก็แรงน้อยกว่าตัวนี้อ่ะ อันนี้เป็นอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ โอ้โห ดูดิคอย เป็นตาซีคอยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ เปิดเทเบิลไม่รู้อะ ไม่รู้แต่อันนี้ผมได้แล้ว ผมเพิ่งได้นี่หรอ ว่าจะ นี่กับแต่ผมลงผมงงกับแต่ละปันมาแล้วนะท่านผู้ชม ผมเพิ่งได้เหรออีก 7,000 นะท่านผู้ชม อีก 70,000 ตัวไหนน่าเปิดบ้างเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมผมว่ามาถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะต้องไป ผจญภัยต่อเลยนะครับผมถึงเวลาแล้วนะครับ ที่โลกปัจจุบันเลยครับท่านผู้ชม ปัจจุบัน ต้องไปเดอะวอยสัตว์ ต้องไปเดอะวอย ยังไม่ได้ซื้อเลย เงี้ยว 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 ไหนพวกนี้เราเข้าไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว ว้าว เอ๊ะอันนั้นตัวอะไร อะไรไม่รู้ เฮ้ย Hardcore mode เว้ยเฮ้ย what the fucking asshole ผมเข้าไปใน hardcore mode ได้แล้วครับท่านผู้ชม ไม่ไหวนะพวกนายเพราะว่าเราจะได้เจอกันอีก เดี๋ยวต้องไปผจญภัยกันต่อเลยนะท่านผู้ชม เรายังไปที่ hardcore mode ไม่ได้จนกว่าเราจะได้ครบ ทุก โลกอีกไม่กี่โลกนั่นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 7โลกเอง1 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก นี่คือปลานี่คือฉลามแล้วก็ขึ้นบก เราไปที่ฉลามกันดีกว่า ผมไปที่ปลาเลยนะท่านผู้ชมเป็นมหาสมุทรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูสิอันนี้ ฉลาม เป็นพิกเซลครับท่านผู้ชมพิกเซลเหมือนตัวเนี้ยเนี่ยอีกสองตัวเนี้ย เนี่ยมันเป็นพิกเซลอันนี้ pixel wolf อันนี้ pixel cat นะครับเป็น rainbow นะครับโอเค ขนาดปืนยังเป็นพิกเซลเลยว่ะ <coughs> ยิงไปแล้ว Pixel World มาเลยครับ เดนเดนเดนอันนี้คือ back to the void นะก็คือออกไปที่ the void นะท่านผู้ชม ก็จะไปคุยด้วย ดูเหมือนเพชรที่นี่จะเยอะพอสมควรแล้วเนี่ย ได้พวกนี้นะท่านผู้ชมโอ้โหได้เพชร12ด้วยแฮะ โอ้เศรษฐกิจดี375ครับ มันพิกเซลนะโอ้ทำไมเป็นพิกเซลด้วยแล้วทำไม มันเป็นพิกเซลนะทำไมครับปะเนี่ย ไมครับปะเนี่ยผมขุดไม้นะก็ตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมขุดไม้จะทำโต๊ะครับป่าป่าเฮ้ย ผมต้องมาขุดเพชรโดยที่ผมไม่มีที่ขุด diamond ที่ขุดเหล็ก ขุดก็ไป ไม่ก็ทองโดยที่กูไม่มีที่ขุด diamond นี่เหมือนที่ผมจะไปที่โลกที่ด่านอื่นได้นะ ดูเหมือนลักษณะนะครับ แต่ผมก็ต้องจ่ายค่าหนี้ของพวกมันด้วยนะท่านผู้ชม 5M ไปโลกหนึ่ง ได้ อยากหาอะไรจะไปกันดีกว่า ไปเลย วู้ฮู้ มาโลกใหม่แล้วเป็นชมพูตอนแรกก็คิดว่าเป็นสีขาว มันชื่อว่าอะไร พิกเซล เคลโต มันแปลว่าอะไรวะ นี่แล้วเหรอ ก็ได้เนอะ โอ้เป็นลำธารเลย มันมาครับจริงปะเนี่ย ตอนนี้ผมขุดอันนี้ไปทำกระดาษดีกว่าวันนี้ทำเค้กก็ได้มั้ง เฮ้ยมันจะเหมือนไมครับไปถึงไหนเอาขุดหินดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะแต่ว่าผมลงน้ำไหมแม่ ผม ลงน้ำได้แต่ผมจมด้วยแฮะ ที่จริงขึ้นตรงนี้ได้นะเนี่ย มีการเอาชีวิตรอดในไมน์คราฟนะท่านผู้ชม พิกเซลผมว่ามันจะไม่ใช่พิกเซลแหละผมว่ามันเป็นไมน์คราฟ 75M เลยเหรอ อีก 42ก็เท่ากับ74ไงอ๋อ45อ๋อโอเคเข้าใจละ มาลุมกัน ลุมพังพัง พังมัน เยี่ยม พัง เยี่ยม 800อีก20นะครับ มาถึงอีก40อีก 40M นะท่านผู้ชม โน ผมได้ถุงแล้ว โอ้ได้3ถุงเลยเหรอ600นะเมื่อกี้ 1,100 อันนี้เห็นได้ 1,100 นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ไม่ใช่นะ ก็ดีอยู่นะ ก็ดีอยู่ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่ ลงน้ำลงน้ำแล้วขึ้นมาใหม่ มงกุฎมงกุฎอันนี้เป็นกล่องของขวัญนี่แหละดีละ ได้มา12เพชรฮะ ขุดได้5เพชร14เพชรครับ ได้มา14 diamond นะไม่ใช่เพชรโอ้ย diamond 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 ที่นี่ไม่มี diamond เลยนะท่านผู้ชม ไม่มีกอง diamond เลยแม้แต่กองเดียว อันนี้ไว้อันท้ายแล้วกัน หรือว่าเอานี่ก่อนดีกว่าเอานี่ก่อนอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปขุดอันใหญ่32 2 diamond ขุด เยี่ยม5ตึบออกมาแล้วกล่อง ถุงยังมาถึง เราเอามา792ครับ792 diamond อู้ ออกมาอีกหนึ่งอันอ๋อเป็นเงิน เป็นถุงเงิน อ๋อเป็นถุง diamond ด้วยเหรอโอ้โห1,510 บาท 1 บาทแล้วเมื่อกี้ diamond ด้วย คิดยากจริง5 diamond 11 diamond ตกมันเป็นน้ำตกแล้วท่านผู้ชมไหลมา โดนก็ไปเต็มเต็มแบรด แล้วก็ปลิวเวียว เวียว แล้วก็แบรดก็ไปทีนึงเข้าถ้ำไปนะครับท่านผู้ชม ถ้าผมว่าถ้าผมเป็นคนสร้างเนี่ยผมจะให้ถ้ำที่เป็น Easter egg นะน่ะให้แบบ ให้พวกเราเข้าไปได้แล้วมันก็จะ มีสัตว์เลี้ยงที่ เกี่ยวกับที่ ที่เกี่ยวกับที่นี่ด้วยนะก็คือแบบว่า มันไขไหนดีอ่ะ อย่างนี้จะเป็นไขอันไหนผมจะให้มัน แต่ว่าให้มันอยู่ในถ้ำนี้ด้วยแล้วมันอาจจะได้ไม่ต้องไปเดินไกล ให้มันอยู่ในนี้ด้วยนะเป็น Easter egg หรือไม่ก็เป็นตัวอื่นนะท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นคนสร้าง ไปขุดตรงนั้นซะ ขุด ตรงนี้ ติด diamond ครับ นี่ไงเพิ่งมีกอง diamond มาหนึ่งกองไอ้สัตว์ กองเพชรกองเพชรกองเพชร นี่ไงไอ้2,000เลยโอ้โห เริ่มเป็น2,000แล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้369 diamond ครับ ไม่มีถุงแล้วอ๋อนี่มีถุงอ๋อเป็นเงินเป็นเงิน ถ้าเป็นข้างนอกในหีในขีบของควันแบบนี้เนี่ยมันจะต้องถุงสีฟ้ามันจะต้องเป็นเงินอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าในเป็นในนี้ถุงสีฟ้ามันจะเป็น diamond ถุงสีแดงจะเป็นเงิน นี่กับตาลปัตรหมดเลยฮะที่นี่ ซิ่วเนี่ย ก็ diamond ไปได้ยังเนี่ย ยังไปไม่ได้ค่ะอีก9 X 9 M 9 ล้าน9 ล้าน ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะต้องไปไหนแล้ว ผมไปที่แคทโบหรือยังเนี่ย ไปที่เดอะวอยครับคุณผู้ชม แคทโบแคทโบ เป็นลูกแมวนะ เอาแมวผมมาฝาก ผมเกลียดเสียงนี้ เสียงมันจะพังเลย แล้วผมไป hardcore mode เนี่ยผมจะกลับมาที่นี่ได้อีกไหมอ่ะ น่าจะไม่ได้แล้วท่านผู้ชม ไปจะขึ้นบกแล้วกัน ขึ้นบก ไปขึ้นบกแล้วท่านผู้ชม ขึ้นบกขึ้นบก นั่นไงมีแต่แมวท่านผู้ชม รอยเท้าแมว ถ้าผมเป็น คนสร้างนะผมจะให้ใบไม้ตรงต้นไม้เนี่ยจะเป็นหัวแมวรูปแมวนะก็คือแบบว่ามีคนตัดให้เป็นหัวแมว แต่ตรงนี้ก็ดีนะมีขนแมวมีหูแมว ไปที่นู่นได้ให้เสร็จก่อนทำให้เสร็จก่อนที่นู่น อยากลองไปที่ hardcore นะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาที่นี่ได้ไหมเพราะผมยังเปิดไม่หมดเลยนะท่านผู้ชม เอาไงดีเอาไงดี งั้นผมจะเปิดที่นี่หมดก่อนแล้วผมก็ค่อยไป hardcore แล้วกันนะ hardcore หมด เพราะยูทูบเบอร์บางคนหรือไม่ก็เกือบยูทูบเบอร์ทั้งหมดเนี่ยน่าจะไปที่ hardcore หมดกันหมดแล้ว แต่ผมยังไม่ไปก่อนผมจะเปิดให้หมดก่อน เมื่อแตงพอว่าจริงก็เปิดหมดหรือยังนะที่นี่ผมจะไป hardcore แต่ตอนนี้ประตู hardcore เปิดแล้วนะเนี่ย ที่เดอะวอย เอ้ยจะ อะไรไป โอ้โหกูมีให้มึงเหรอนี่เอานี่มานี่ มีพิกเซลด้วยพิกเซลด็อก พิกเซลโดกี้กูกี้อันนี้ พิกเซลคอกี้เอาไป ไม่ให้โอเค ได้ เนี่ยประตู hardcore หมูมันเปิดแล้วนะท่านผู้ชม แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะกลับมาที่ได้ไหมนะท่านผู้ชมถ้าผมจะเปิดให้หมดก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อความไม่เสียแล้วสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ เขาจะให้ก็ได้ What the fuck is asshole มึงให้มาแก้เนี่ยแล้วมึงมาเดอะวอลได้เหรอ เอาให้ตัวนี้เอา บลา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  ให้ตัวเดียวก็ให้ตัวเดียว ตัวนี้อาจจะเป็นตัวทำงานที่ดีก็ได้ ตัวนี้ ด็อกนะ โจอี้ชื่อว่าโจอี้ เบสิกนะ เบสิกเลย เอามาก่อนนะช่วยเหลือผู้คนสักหน่อยนะให้ผู้คนมีตัวเทพๆนะเป็นบิลเลียนไปเลย แล้วก็ไม่ ผมเห็นฟันตัวเองก่อน แค่ผมฟันตัวเองให้เลย ไม่ตอนนี้เมื่อกี้นี่ไง นี่ไงฟันตัวเองฟันผมใช่ไหมอ๋อ เนี่ยด้วยจงฟันผม ไม่ฟันเหรอเนี่ย เอาลิ้นด้วย ลิ้นด้วย ลิ้นด้วยฮะ น่าจะลิ้นใช่ไหม น่าจะลิ้นใช่ไหมสีจะบูจะบูอ่ะ ผมไม่ได้อ้าปากนะ ที่เหมือนตาขาวเลย ซูมหาย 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 ไปต่อที่ไหนดีอ่ะ ไม่จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ พักก่อนละ พักดู YouTube ดีกว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โดดลงน้ำศักดิ์สิทธิ์ มองไม่เห็นตัวเองแล้ว มองไม่เห็นตัวเอง โอ้โห มองไม่เห็นตัวเองจริงๆเนี่ย หายไปกับสายน้ำ เนี่ย ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ โจโจ้ไป